สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับการเปิดถุงช้อปปิ้งตามประสาสาวลั้ลลานะคะ ช่วงนี้โบมาเปิดถุงช็อปบ่อยมากๆจริง ๆ เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ช่วงนี้ชอบช็อปอะก็คือคลั่งช็อปมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์หรือเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ โบจะเปิดเฉพาะแค่สกินแคร์กับเมคอัพนะคะ เสื้อผ้าตัดไปก่อนนะ ค่อยไปเป็นรวมเสื้อผ้าอยู่คลิปเดียวคลิปหน้าเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าโบได้อะไรมาบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่โบได้มานะโบไปช็อปในวัตสันมานะคะ เป็นกระดาษซับมันของ Gatsby ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่อะค่ะ ปกติแล้วถ้าเราซื้อกระดาษซับหน้าของ Gatsby ตัวนี้ซื้อ 1 แพ็คนะคะ 1 ชิ้นนี้เนอะก็จะมาในราคา 120 บาทนะคะ คราวนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นนะเนอะว่าถ้าเราซื้อ 2 ชิ้นในแพ็คนี้นะคะ เขาก็จะให้เป็นแพ็คคู่ในราคา 199 บาทนะคะ มันก็ถือว่ามันก็คุ้มนะเพื่อนๆก็คือประหยัดไปได้42 บาทเนอะประมาณนี้ค่ะ แผ่นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษอยู่ที่ 70 แผ่นนะคะ เป็นกระดาษซับมันที่โบคิดว่ามันเอาอยู่สำหรับผิวมันอย่างโบนะคะ คือมีขนาดแผ่นที่มันใหญ่กำลังพอดีค่ะ คือไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ลักษณะแผ่นเขาก็จะมาเป็นสีฟ้าแผ่นฟิล์มแบบนี้เนอะถือว่าใช้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่โบใช้กระดาษซับหน้ามานะ ไม่ว่าจะไปใช้ของแบรนด์ไหนรุ่นไหนก็กลับมาปลายหลังที่ Gatsby นะคะ ดีมากค่ะเลิศเลิศถัดมาค่ะที่ได้มาจากวัตสันนะคะ จะเป็นสกินแคร์แล้วเนอะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวัตสันเขาก็มีการจัดโปรนะคะ เป็นซื้อชิ้นที่ 1 ราคาปกติใช่ไหมแล้วก็พอชิ้นที่ 2 เขาก็จะคิดเงินเราแค่ชิ้นละ 1 บาทเท่านั้นนะคะ โบก็จัดเป็นเซตนี้มาเลยค่ะของฟาโคล่า1เซตนะคะ ฟาโคล่าลิสเอสโปรทิโอไกแคนตัวนี้นะคะที่เขาเคลมมาเลยเนอะก็จะเป็นสูตรนวัตกรรมใหม่ของการยกกระชับผิวคืนความอ่อนเยาว์ด้วยสารโฟติโอไกแคนนะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดของเซลล์ผิวที่แท้จริงอะค่ะ เรื่องของเรื่องนะที่อยากลองสูตรนี้เพราะว่าโบอะได้ลองใช้สูตรหนึ่งนะคะ ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เนอะสูตรนั้นจะเป็นสูตร whitening ตัวใหม่ล่าสุดเลยอะค่ะ ที่มี placenta มาถึง 2 เท่าเลยนะคะ ก็ใช้ดีนะ ตัวนั้นใช้แล้วโบรู้สึกว่าผิวมันกระจ่างใสอย่างชัดเจนนะคะ คือมันเห็นผลเลยเนอะก็อยากลองอะนะว่าอีกสูตรหนึ่งคือสูตรเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยได้จริงไหมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นโบจะเปิดให้ดูเนอะเขาก็จะเป็นหน้าตาเป็น dropper แบบนี้นะคะ ลักษณะตัวน้ำเซรั่มเขาอะใสมากๆนะเพื่อนๆ คือใสเหมือนน้ำเปล่าเลยอะค่ะ ดูนะคะ เห็นไหม ใสมากๆ แล้วก็ซึมเข้าผิวไวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสูตรนี้โบใช้แล้วโอเคหรือเปล่านะ ถ้าโอเคก็ประหยัดเงินดีค่ะ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงเลยนะ รุ่นนี้นะคะเขามีขนาดอยู่ที่ 15 มิลลิลิตรนะคะ มีราคาเต็มอยู่ที่กล่องละ 890 เนอะ ชิ้นที่ 2 ก็จ่ายแค่ 1 บาทเท่านั้นค่ะ ก็คุ้มดีค่ะ โอเค ถัดมานะคะจาก Watsons เนอะก็จะเป็น cleansing water สำหรับเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางนี่แหละค่ะ โบได้มาเป็นของ Eucerin ค่ะ ได้มาเป็นเซตนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเซตแพ็คคู่อะค่ะ ในเซตนี้นะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราจ่ายราคาเต็มเนอะแล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยเขาก็จะลดให้เราไป 50% ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มดีเนอะก่อนที่จะไปซื้อเซตนี้มาเนอะโบได้มีโอกาสไปซื้อตัว tester ของตัวนี้แหละค่ะของ Eucerin ตัวเนี้ยเนอะมาลองก่อนตัวนี้จะอยู่ที่ 99 บาทนะคะ พอได้ลองแล้วโบรู้สึกว่าเขาทำความสะอาดเครื่องสำอางได้หมดจดจริงๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนโยนนะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องสิวได้ดีอะค่ะ คือหลังจากใช้ตัวนี้อะไรต่ออะไรแล้วนะคะ สิวก็ไม่ค่อยผุดขึ้นมาหรอกค่ะ ก็อ่อนโยนดีจริงๆ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่ๆนะคะ เขามีชื่อว่า Eucerin Dermo Purifier Acne and Makeup Cleansing Water นะคะ ก็มาในปริมาณสุทธิแล้วนะ ขวดละ 200 มิลลิลิตรนะคะ มา 2 ขวด หน้าตาขวด packaging นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนอะซึ่งมันโอเคมากๆนะคะ ใช้ง่ายพกพาไปไหนก็ได้นะไม่ตกแตกแน่นอนเนอะเป็นขวดพลาสติกอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนอะอย่างที่โบบอกว่าถ้าเราซื้อที่ช็อปหรือเคาน์เตอร์นะคะ เขาจะมีราคาเต็มอยู่ที่ 900 บาทถูกไหม ชิ้นที่ 2 ก็ได้ลดอีก 50% นะคะ ก็แพ็คเนี้ยก็จะเหลือ 1,350 นะคะ แต่มันพิเศษกว่านั้นอีก เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเขามีจัดโปรลดอีก 10% เท่ากับว่า 2 ขวดเนี้ยโบได้มาในราคา 1,215 บาท ก็ถือว่ามันก็คุ้มค่าดีนะคะ กับ Cleansing Water สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายเนอะคือมันปลอดภัยดีค่ะ โอเค และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่โบสอยมาจาก Eucerin นะคะ ก็จะเป็นครีมกันแดดเนี่ยนะคะสำหรับสภาพผิวหน้ามันได้มาเป็นเซตอีกเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นเซตนี้เลย นะคะเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยครีมกันแดดนะคะ 1 ขวด มาในปริมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะ และในเซตเนี้ยที่เขาพิเศษเลยก็คือเขาก็จะแถมตัว cleansing water ตัวเมื่อกี้ที่โบเปิดให้ดูไปเนี่ยค่ะ ตัว cleansing water ที่เขาแถมมานะคะ จะอยู่ที่ปริมาณ 125 มิลลิลิตรเนอะถ้าโบจำไม่ผิดใช่ 125 มิลลิลิตรนะคะถือว่าคุ้มมากๆ ที่โบสนใจมากๆเลยนะเราสอยมานะคะ เพราะว่าคำเคลมของเขามันเลิศจริงๆอะค่ะ ก็เป็น Eucerin Sun Dry Touch SPF 50 บวก PA 3บวกนะคะ ปกป้อง UV พร้อมลดความมันลดปัญหาสิวเนอะผสานแคนิทีนช่วยลดความมันให้ชั้นผิวด้วยสูตร 0% ซิลิโคนอุดตันผิวอะค่ะ แล้วก็ลดการอุดตันของรูขุมขน และลดแบคทีเรียสะสมจึงลดปัญหาการเกิดสิวนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองกันนะว่ามันจะควบคุมความมันได้ดีไหมนะ เพราะว่าตอนที่ลองที่ Watsons ที่ลอง test เนื้อเขานะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อที่ บีบออกมานะคะ จะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเซรั่มอะค่ะ แล้วก็พอเรา warm ไปเนื้อมันก็จะซึมหายวาบไปเลย แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าใช้กับผิวหน้าเรามันจะซึมหายวาบไปเร็วเหมือนที่ใช้บนหลังมือหรือเปล่านะคะ เซตนี้นะคะโบก็ได้มาในราคา 1,260 อะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจครีมกันแดดรุ่นนี้อยู่เนอะ ตอนนี้ที่ Watsons เขาก็จะมีเซตเนี้ยค่ะ คือมันเหลือไม่กี่เซตแล้วนะ คือถ้าเซตนี้มันไม่มีขายแล้วนะคะ เขาก็จะขายรุ่นเนี้ยเป็นขวดนี้ขวดเดียวในปริมาณเท่ากันในราคาเท่ากันกับเซตเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจัดไปค่ะเซตนี้ แล้วสองสิ่งนี้นะคะ มันยังไม่จบนะมันยังมีความคุ้มอีกนะคะ ตรงที่คือถ้าเราซื้อของใน Eucerin เนี่ยถึงยอด 1,500 บาทนะคะ ทาง BA เนี่ยเขาก็จะให้เป็น gift voucher มูลค่า 2,000 บาทนะให้เราไปทำทรีทเมนต์กับทาง Eucerin นะคะ เป็นเวลา 50 นาทีเนอะโดยที่ให้เราเลือกสูตรอะไรก็ได้ค่ะในการทำทรีทเมนต์ในครั้งนั้นเนอะก็ถือว่าคุ้มดีค่ะ เพราะว่าโบจ่ายไปไม่ถึง 2,500 แต่ BA เขาให้มานะคะก็ดีใจจริงๆ คุ้มเวอร์ ถัดมาค่ะเป็นสิ่งที่โบซื้อต่อนะคะแต่เป็นของมือหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นของมือหนึ่งที่ น้องแฟนเพจใน Facebook โบนะคะน้องปาเนอะเราเป็นเพื่อนกันทางเฟซนะคะเขาใช้ไม่ทันนะคะ ก็เลยติดต่อว่าพี่โบสนใจตัวไหนไหมโบก็ดูว่าเฮ้ยโบสนใจตัวนี้ก็เลยขอซื้อต่อน้องเขานะคะ ชิ้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวมาร์กเนอะตัวนี้ค่ะ เป็น Origin Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay นะคะ ตัวนี้โบเห็นโด่งดังมากๆแล้วนะ เห็นมีคนใช้หลายคนแล้วบอกว่ามันดีนะคะ ก็อยากลองจริงๆ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ วิธีใช้ก็คือทาผลิตภัณฑ์ทั่วผิวหน้าทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วล้างออก เดี๋ยวจะลองนะคะ คือยังไม่ได้ลองเลยนะตั้งแต่ซื้อมานะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใช้ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกต่อกันค่ะ ตัวนี้ราคาหน้าเคาน์เตอร์นะคะ จะอยู่ที่ 1,200 บาทเนอะโบได้มาจากน้องปาในราคา 700 บาท มีปริมาณอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรนะคะ ก็ถ้าใครใช้แล้วเนอะเราได้ผลเป็นยังไงก็มาเมาส์มอยกับโบได้เลยนะคะ คือโบยังไม่เคยใช้จริงๆเนอะอยากรู้ว่าคนอื่นใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างค่ะ อย่าลืมมาคุยกันเนอะ ถัดมานะคะก็จะเป็น oil เนอะของ Tarte ค่ะ มีชื่อว่า Pearl Maracuja Oil นะคะ ลักษณะหน้าตาขวดมาเป็นแบบนี้เนอะที่ได้มาจากน้องปลาค่ะ เป็นขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้เห็นพี่ดีเคเขาว่าเขาใช้เอาไปผสมกับตัว Origin Prescription นะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะลองใช้ตามนะคะ ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างเนอะเขาก็จะเป็น oil นะคะ เป็น oil เลยที่โบว่ากลิ่นของเขาอะมันเป็นกลิ่นน้ำมันเลยอะค่ะเพื่อนๆ เวลาจะใช้ก็แค่กดตัว dropper ตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเนอะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นน้ำมัน oil ลองที่มือเลยดีกว่า อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ลักษณะเนื้อ oil ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็น oil เลยเนี่ยค่ะ เป็นน้ำมันนะ เป็นกลิ่นของน้ำมันเลยค่ะ คือกลิ่นน้ำมันชัดเจนมากๆนะคะ คงต้องผสมกับเซรั่มอย่างที่พี่ทีเคบอกจริงๆค่ะ ถ้าใช้เดี่ยวๆอาจจะกลิ่นอาจจะไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ นะคะ ก็โอเคถือว่าซึมไวเหมือนกัน ก็ถ้าใครสนใจอยากจะทดลองใช้ oil ของ Tarte เหมือนโบนะคะ แนะนำนะว่าให้ไปซื้อไซส์นี้มาลองก่อน ตัวนี้มีขายที่ Sephora ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าเขาจะช่วยในเรื่องความชุ่มชื่นได้ดีไหม หรือว่าช่วยในเรื่องอื่น อย่างเช่นริ้วรอย จุดด่างดำ ผิวยกกระชับอะไรประมาณนี้ค่ะ เผื่อจะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวมาคุยกันเนอะตัวนี้โบได้มาในราคา 150 บาทเองค่ะ และสิ่งที่น้องปาแถมมาให้นะคะ คือซื้อ 2 ชิ้นนี้ก็ขายถูกแล้วยังจะอุตส่าห์แถมให้พี่อีกนะ ก็จะเป็นตัวครีม blush นะคะของ Beauty Buffet นะ ตัวนี้ ลักษณะหน้าตาก็เป็นครีม blush ประมาณนี้เนาะ น่ารักดี เดี๋ยวลอง เนื้อถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆ เป็นครีม blush ที่โบคิดว่ามันเหมือนตัวแป้งดีอะค่ะ มีความ sheer ความใสนะคะ โอเคนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น้องปลาแถมมาให้นะคะ จะเป็นอายไลเนอร์เนอะรุ่นนี้ค่ะ โอเค จบไป ถัดมานะคะ โบได้มาจากน้อง AP เนอะคือซื้อต่อนางมานะคะ 2 สิ่งเนอะสิ่งแรกค่ะ จะเป็นไฮไลท์ของ Hourglass ค่ะ ตัวนี้โบได้มาสักระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสมาเปิดให้เพื่อนๆดูเนอะปลื้มปริ่มมากคือมันดีงามจริงๆเพื่อนๆ จะเป็น Hourglass Ambient Light Strobe Lighting Powder นะคะ สีที่โบได้มาเนี่ยมีชื่อสีว่า Euphoric Strobe Light นะคะ แกะให้ดูเลย ข้างในกล่องเนอะก็จะมีโพยกระดาษมาให้ 1 ชิ้นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราข้ามไปเนอะเรามาดู packaging เลยนะคะว่าตัวไฮไลท์ของ Hourglass เนี่ย packaging ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเงินเนอะ ซึ่งถ้าเป็นตัว palette ของ Blush On เนี่ย palette เขาเนี่ยก็จะเป็นตลับสีทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตลับสีเงินนะซึ่งมันก็โอเคนะคะ เพื่อนๆมันทำให้เราแยกสีได้ค่ะว่าเฮ้ยสีเงินคือไฮไลท์สีทองคือ blush on นะคะ เป็นสีที่สวยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวโบให้ดูแพ็กเกจนะ ก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นนะคะ ซึ่งมีกระจกมาที่ใช้งานจริงได้1บานนะคะ แล้วก็ สีแบบดูสิ สีสวยมากๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่มันละเอียดมันละมุนตุ้นมากเลยนะคะสำหรับโบนะคือตอนนี้ใช้ทุกวันเลยนะเพราะชอบจริงๆมันใช้ง่ายค่ะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ แสงนัวมากเลยดูสิแน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า เนอะเขาก็จะเป็นไฮไลท์ที่ใช้ได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกนะคะ ตัวเนี้ยสีของเขาอ่ะจะออกไปทางสีชมพูนะคะ อมทองนิดๆเนอะเป็นแบบ มี sheen ของชมพูอมทองอมเนื้อค่ะเพื่อนๆมันสวยจริงๆ ถูกใจนะ ถูกใจมากๆ เพราะว่าไฮไลท์ตัวเนี้ยถ้าลองเทียบกับของ Becca นะคะ คือใช้ง่ายกว่าของ Becca เนอะตรงที่เนื้อมันเวลาเราทามา มันให้ความ sheen ให้ความเงาค่ะ แบบละเอียดจริงๆเนอะแต่ไม่พุ่งเท่าของ Becca Becca จะพุ่งมากๆ ใช้ในกลางวันเนี่ยใช้ไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าใครชอบไฮไลท์ที่มันให้ลุคที่เกือบจะธรรมชาติ แต่ก็ไม่ธรรมชาตินะคะ ก็จัดไปนะคะ คือเลิศเลิศจริงๆ ดีงาม เขามีปริมาณอยู่ที่ 4.6 กรัมนะคะ โบได้มาในราคาที่ถูกมากๆนะ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ ที่น้อง AP ขายต่อให้โบนะคะ โอเค อีกสิ่งหนึ่งเนอะที่ได้จากน้อง AP นะคะ ก็จะเป็นลิปสติกรุ่นเดิมสูตรเดิมที่เคยซื้อน้องเข้ามาแล้วแท่งหนึ่งสีหนึ่งนะ ตัวนี้โบก็ได้มาเป็นของ YSL Rouge Volupté Shine All in Stick ค่ะ หน้าตากล่องเป็นประมาณนี้เนาะที่ได้มา สีที่แล้วที่โบซื้อต่อมาจากน้อง AP นะคะจะเป็นเบอร์ 11 เนอะแล้วสีนี้ที่โบได้มาจะเป็นเบอร์ 49 ซึ่งเบอร์ 41 กับเบอร์ 49 เนี่ยเป็นสีใหม่ที่เป็น signature ของเขาเนอะที่นางแบบใช้ทาอยู่ตลอดเลยนะคะที่เราเห็นในโฆษณากันนะก็จะเป็น2สีนี้นะคะก็ดีใจมากๆที่นางยอมปล่อยสีนี้มาให้โบนะคะลักษณะสีเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแป่นๆเลยนะคือถ้าเรามองจากตัวแท่งเนี่ย มันจะแป่นมากเลยใช่ไหมแต่ถ้าเวลาเราทามันจะไม่เข้มเท่าขนาดนี้นะคะเดี๋ยวโบจะลองสวอชให้ดูก็จะได้สีชมพูประมาณนี้นะคะมันเป็นสีชมพูที่โบคิดว่าสีเขาสดใสดีค่ะเวลาทามานะต่อให้แบบวันนั้นแต่งหน้าน้อยมากแล้วทาสีนี้คือหน้าสว่างสดใสมันดูแบบตื่นดู fresh ดีค่ะเนื้อรุ่นใหม่ของเขานะคะ pigment เนี่ยที่โบสังเกตนะคือ pigment จะชัดกว่ารุ่นเก่านะคะแล้วก็ตัวลักษณะเนื้อ shine เนี่ยจะเป็นเนื้อ shine กึ่ง shine กึ่ง oil ถือว่าเป็นลิปสติกที่เขาให้ความชุ่มชื่นดีเนอะแล้วก็สาวปากแห้งแตกระแหงเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะที่โบชอบอีกอย่างเลยคือ กลิ่นหอมมากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นตามสไตล์กลิ่นพีชกลิ่นมะม่วงสุกประมาณนี้นะคะทามากี่ทีแล้วมันก็รู้สึกว่ามันหอมดีนะคะมันน่าใช้เนอะแท่งนี้นะโบได้มาจากน้อง AP นะคะในราคา500 บาทเท่านั้นเนอะคือมันถูกเวอร์ถูกจริงๆนะคะเพราะว่าที่เคาน์เตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,450 นะคะก็ถือว่าคุ้มเวอร์ <laughs> โอเค ถัดมานะคะเป็นสิ่งที่โบฝากน้องเจเจซื้อที่ King Power เนอะได้มา3อย่างนะคะก็ขอแนะนำน้องเจเจก่อนละกันนะคะว่าน้องเจเจเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะเขาเป็นน้องคนดูเริ่มจากเป็นน้องคนดูของโบมาก่อนนะคะแล้วก็เราก็ได้มีการคุยกันไปนั่ง drink เมาส์มอยนะคะแล้วก็มีการพูดคุยตลอดเวลาคือฝากน้องเขาซื้อของตลอดเลยเพราะว่าน้องบินบ่อยมากๆนะคะคือน้องเขาก็ชอบเรื่องความสวยความงามเหมือนเราเนี่ยชอบเครื่องสำอางสกินแคร์เหมือนกันเหมือนอย่างเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะและตอนนี้น้องเขาก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube แล้วนะคะคือเพิ่งทำ YouTube ได้แค่ประมาณ 2-3 คลิปเนอะคือน้องเขาน่ารักดีการ present การนำเสนอของที่เขาพูดก็คือพูดในตามสไตล์ของน้องเขาอะค่ะเดี๋ยวโบจะใส่ชื่อช่อง channel ของน้องเจเจไว้ที่กล่อง description box ด้านล่างนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกันเข้าไปกด subscribe ช่อง channel ของน้องเขาหน่อยเนอะก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะเหมือนที่โบทำช่วงแรกๆแล้วเพื่อนๆมาช่วยกด subscribe โบนะคะช่วยกันช่วยกันโอเคชิ้นแรกเลยนะคะก็จะเป็นน้ำหอมเนอะของแบรนด์ Chanel ค่ะโบรู้เลยว่าเพื่อนๆรอดูแบรนด์นี้นะคะจากภาพหน้าปกหรือที่โบเคยโพสทาง Facebook ไปเนอะมีคนรอดูน้ำหอมแบรนด์นี้อยู่นะคะก็จะเป็น Chanel Chance ค่ะลักษณะหน้าตากล่องเป็นประมาณนี้นะค่ะตัวที่โบได้มานะจะเป็นกลิ่นวีวีนะคะตัวนี้จะเป็นChanel Chance รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะเพื่อนๆลืมโชว์ขวดให้ดูเอาโชว์ขวดก่อนนะก็จะมาเป็นขวดลักษณะหน้าตาแบบนี้ตัวนี้โบได้มาในขนาด50มิลลิลิตรนะคะก็ถือว่าเป็นขวดที่มันเล็กน่ารักกระทัดรัดดีนะคะน้ำหอมรุ่นนี้ของ Chanel คือไม่ต้องพูดอะไรมากคือโบประทับใจ เกือบทุกกลิ่นนะคะพูดง่ายๆว่าโบมีสีเขียวแล้วสีเขียวก็จะออกเป็นกลิ่น fresh ๆหน่อยนะคะแล้วก็สีชมพูก็จะเป็นกลิ่นหอมของหมู่มวลดอกไม้ที่มันใช้ง่ายจริงๆแล้วก็มาถึงกลิ่นของวีวีตัวนี้นะคะเอาคร่าวๆเลยนะถึงกลิ่นที่โบรู้สึกได้นะคะที่โบฉีดตัวนี้ไปนะก็จะเป็นกลิ่นที่ออกไปทางกลิ่นสนุกสนานร่าเริงกลิ่นมันซุกซนมากๆเพื่อนๆเป็นกลิ่นของผลไม้เนอะผสมกับดอกไม้อ่อนๆนะคะคือกลิ่นมันน่ารักมากๆเลยค่ะก็สำหรับใครที่ต้องการน้ำหอมที่มันใช้ง่ายหน่อยนะคะไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนถึงเรื่องเบสเรื่องโน้ตนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่โบคิดว่าน่าจะเข้าได้กับบุคลิกของคนที่สดใสร่าเริงเนอะรักความสนุกนะคะราคาที่ King Power นะคะจะอยู่ที่ 2,930 บาทค่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าถ้าซื้อที่เคาน์เตอร์น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ rate ที่ 3,500 ประมาณนี้นะคะอันนี้คือราคาจำไม่แม่นเนอะคือน่าจะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะโอเค ถัดมานะคะยังไม่จบเนอะก็ยังอยู่ที่น้ำหอมที่ฝากน้องเจเจซื้อมานะคะก็จะเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Hermes นะคะมีชื่อรุ่นว่า Le Jardin de Montsiéry ถ้าอ่านออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะคะคือไม่คล่องภาษาอังกฤษเลยจริงๆอะค่ะก็จะเป็นกล่องที่มาในรูปร่างเรียบๆนะคะหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นภาพสเก็ตของรูปทุ่งหญ้าค่ะที่สื่อถึงความเป็นธรรมชาตินะคะอันนี้คือความเข้าใจของโบเนอะค่ะในเซตเนี้ยเขาก็จะประกอบไปด้วยน้ำหอมนะคะแล้วก็ตัวโลชั่นเนอะรู้สึกว่าดีใจมากๆนะคะเพราะว่าน้องเจเจเขาบอกว่าพี่โบโชคดีมากเลยตรงที่น้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันเหลือเซตเนี้ยที่เคาน์เตอร์อะเหลืออยู่เซตเดียวนะคะที่ King Power นอกนั้นก็จะเป็นขวดที่แบบขายขวดเดี่ยวค่ะก็ถือว่าคุ้มโชคดีนะเราได้มาเป็นเซตนะคะลักษณะหน้าตาของขวดน้ำหอมนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มาเป็นขวดเรียบๆเนี่ยค่ะทรงประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรงหัวเขาก็จะเป็นฝาลักษณะกลมๆ ประมาณนี้นะ เป็นสีเหลืองอมเขียวอะค่ะประมาณนี้ ได้เป็นตัวโลชั่นมานะคะเป็น body lotion มาอีกหนึ่งหลอดในปริมาณ 75 มิลลิลิตรนะคะโบลืมบอกนะว่าน้ำหอมตัวนี้มาในปริมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะเรื่องของเรื่องเลยนะที่ฝากซื้อกลิ่นนี้นะคะเพราะว่า โบอ่ะได้ไปลองกลิ่นเนี้ยไปลองฉีดที่ Sephora ค่ะไปลองฉีดอยู่2ครั้งนะแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยชอบอยากได้กลิ่นนี้จังเลยอ่ะแต่ว่าที่ Sephora เขามีแค่ปริมาณ100มิลลิลิตรขายอยู่ขนาดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็100มิลลิลิตรนั้นนะมันมีราคาอยู่ที่ 4,900 บาทอันนี้จำแม่นเลยนะแล้วโบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจ่ายเงินกับน้ำหอมในราคาเต็มขนาดนั้นคือมันแพงเกินไปนะคะเดี๋ยวรอดีกว่าเผื่อใครจะไป King Power หรือยังไงจะได้ฝากเขาซื้อมันก็จะได้ save ไปค่ะก็ถือว่าโชคดีได้กลิ่นที่มันหอมนะคะตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะเป็นกลิ่นยูนิเซ็กอะค่ะคือ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแนวสะอาดนะคะเหมือนกลิ่นแบบเหมือนเราเพิ่งอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำเนอะมีกลิ่นของผลไม้ค่ะมีกลิ่นของแป้งนะคะตามสไตล์ Hermès นะเพื่อนๆแล้วก็ ที่โบดมเนี่ยกลิ่นของดอกไม้อาจจะมาอ่อนๆนิดนึงค่ะคือมันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วเคลิ้มค่ะพูดตรงๆเลยว่าถ้าคุณผู้ชายพี่เยี่ยมฉีดกลิ่นนี้นะคะโบก็เคลิ้มอะคืออยากกอดอะอยากเข้าไปกอดอยากเข้าไปซุกประมาณนี้นะเฮ้ยโบว่ากลิ่นมันมีเสน่ห์มากๆนะคะกลิ่นเนี้ยคือ มันหอมอะมันไม่เวียนหัวมันไม่เลี่ยนมันสามารถใช้ได้ทุกๆวันเลยนะเอาจริงๆเดี๋ยวเรื่องกลิ่นเรื่องรายละเอียดของตัวน้ำหอมแต่ละตัวเนอะเดี๋ยวโบค่อยมาเจาะลึกอีกทีนึงนะคะตอนนี้น้ำหอมในกลุ่เนี่ยเริ่มมีเยอะแล้วที่เราคิดว่าตัวเนี้ยใช่สำหรับเราจริงๆนะคะก็ถ้าใครอยากดูการเปิดกูน้ำหอมภาค2นะคะก็คอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวจะจัดให้อย่างสาสมนะคะเซตนี้นะคะราคาเต็มของเขานะที่ King Power มันอยู่ที่ 2,850 บาทนะคะแล้วโบก็ได้ลดอีก 10% เนอะเท่ากับว่าเซตเนี้ยโบได้ลดมาในราคา 2,565 บาทค่ะคุ้มมากๆนะเพื่อนๆดีงาม และสิ่งสุดท้ายที่โบฝากน้องเจเจซื้อมานะคะจะเป็นลิปสติกของ Estee Lauder Pure Color Envy นะคะลักษณะหน้าตากล่องเป็นประมาณนี้เนอะเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วเนอะรุ่นนี้ลักษณะหน้าตา packaging ขออวดหน่อยครั้งแรกกับการใช้ลิปสติกของ Estee รุ่นนี้เลยนะคะก็จะเป็นลักษณะ packaging สีน้ำเงินกรมท่าประมาณนี้นะคะรูปทรงออกเหลี่ยมๆหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะที่มีสัญลักษณ์ของ Estee Lauder นะคะแล้วก็ตัวปลอกของเขาเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะคะเพื่อนๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ตัวแท่งก็จะมีสัญลักษณ์ของ Estee Lauder เหมือนกันสีที่โบได้มานะคะเป็นเบอร์ 380 มีชื่อสีว่า Complex นะคะลักษณะสีก็จะเป็นสีส้มเลยนะคะเพื่อนๆ โบทาในคลิปนี้ด้วยนะดูสิ มันเป็นสีส้มที่สวยน่ารักนะคะแล้วก็แอปหรูได้ด้วยนะคือทามาแล้วลุคในวันนี้โบชอบมากลักษณะก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นสีส้มในโทนเฉดสีที่ตรงกันมากๆนะคะคือในแท่งเห็นสีเป็นยังไงทามาสีได้ตรงจากตัวแท่งเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นเนื้อลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะมากๆเนอะ pigment ถือว่าชัดนะคะสำหรับโบเนอะเหมาะมากสำหรับคนที่มีริมฝีปากแห้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือโบคิดว่าเขาเป็นลิปสติกที่ให้สีที่ติดทนใช้ได้อีกเหมือนกันนะคะถือว่าคุณภาพเนี่ยเลิศมากๆนะคะถ้าใครมองหาสีส้มในลักษณะที่ใช้ง่ายนะคะคือใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเนอะคือทายังไงก็รอดอะสำหรับโบนะผิวคล้ำก็ทาได้ผิวขาวก็ทาดีนะชอบมากๆค่ะแท่งนี้นะคะราคาใน King Power เนี่ยมันจะอยู่ที่แท่งละ 1,065 บาทนะคะก็ได้ลดไปอีก 10% นะคะก็จะเหลือตกแท่งละ 958 บาท 50 สตางค์ค่ะคุ้ม แนะนำเลยสีเนี้ย มาถึงหมวดสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นลิปสติกนะของ COLOURPOP ค่ะที่โบได้มามี2รุ่นก็จะมีรุ่น COLOURPOP Ultra Matte Lip นะคะรุ่นนี้เนอะและอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็นรุ่น Ultra Satin Lip นะคะก็แพ็กเกจก็จะต่างกันตรงที่ Ultra Matte เป็นสีขาวส้มนะแล้วก็Ultra Satin จะเป็นสีขาวเขียวนะคะประมาณนี้เนอะเรามาดูถึงรุ่น Ultra Satin ก่อนนะคะรุ่น Ultra Satin เนี่ยนะคะโบฝากซื้อไปกับทางพี่แอมพี่สาลี่เนอะคือเราซื้อรวมๆกันนะคะเพื่อที่จะได้ เสียค่าส่งค่าอะไรต่ออะไรหารกันมาแล้วมันจะได้ราคาถูกหน่อยอะค่ะตัว packaging ของรุ่นซาตินนะคะก็จะมีหน้าตาเหมือนรุ่น matte เปียบเลยนะคะเหมือนกันมากๆอันนี้ก็คือตัว packaging ของเขานะคะรุ่นซาติน เหมือนเดิมเลยไม่มีผิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับรุ่น matte นะคะ ดูสิ คือมันไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็แค่เวลาดูเวลาจะใช้ก็อ่านเอานะคะ คือถ้าตัวหนังสือลอกไปก็จบเนาะ โอเค ลักษณะสีฟิกแฟงนะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่เวลาสวอตบนหลังมือแล้วเนอะจะเป็นสีที่ออกไปทางสีน้ำตาลอมแดงค่ะเพื่อนๆ เป็นสีที่สวยนะ สีนี้เพราะว่าสีมันดูคลาสสิกดีค่ะ ใช้ง่ายอยู่นะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่โบได้มาของรุ่นซาตินนะคะ จะมีชื่อสีว่า Echo Park นะคะ ลักษณะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวสวอตให้ดูเลย รุ่นซาตินเนี่ยคือโบยังไม่ได้ลองใช้นะคะ โบก็เลยไม่สามารถจะบอกเพื่อนๆได้ว่าเนื้อมันต่างกับรุ่น matte ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอลองก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงนะคะ สี Echo Park เนี่ยก็จะเป็นสีออกไปทางสี ที่โบมองนะคะ เป็นสีนูดชมพูอมน้ำตาลนะคะ เป็นสีที่สวยเหมือนกันนะโบว่าสีสองสีเนี้ยสามารถทาได้ในชีวิตประจำวัน คือทามาแล้วมันไม่ดูป่วยอะค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเคสองแท่งเนี้ยของรุ่นลิปซาตินนะคะ เบ็ดเสร็จแล้ว ค่าส่งค่าอะไรต่ออะไรนะคะ จะอยู่ที่แท่งละ 280 บาทค่ะ ถือว่าถูกมากนะเพื่อนๆ มาต่อกันที่รุ่น matte กันบ้างนะคะ ที่โบได้มาเนี่ยของ COLOURPOP รุ่น Ultra Matte เนี่ย โบได้มา 5 แท่งนะคะเพื่อนๆ แต่5 แท่งเนี้ยจะเป็นของโบเพียง 3 แท่งค่ะ อีก 2 แท่งก็คือโบเอามาแจกเพื่อนๆเนอะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า 2 แท่งเนี้ยโบจะแจกสีไหนนะคะ รับรองว่าเลิศสวยมาก จริงๆ สีแรกนะของรุ่น matte นะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขอโทษจริงๆนะ คือไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าด้วยซ้ำอะค่ะ Lumili 2 นะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ ทั้ง 3 สีนี้โบก็ยังไม่เคยลองทาเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือช็อปมาเสร็จแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูนะ สีเนี้ยโบเห็นว่าเป็นสีที่กูรูต่างประเทศนะคะ ให้ความนิยมกันมากๆเนอะคือทุกคนวอลแวร์อยากจะซื้อสีนี้จริงๆอะค่ะ ก็จะเป็นสีที่มาในลักษณะโทนสีนี้ นะคะ ที่โบมองนะคะเขาเป็นโทนสีที่ออกไปทางสีม่วงอะค่ะ เหมือนเป็นม่วงตุ่นๆนะเพื่อนๆ มีเจือนน้ำตาลนิดๆด้วยนะคะ สีลักษณะแบบนี้เนอะก็สวยแปลกดีค่ะ มาต่อกันที่อีกสีหนึ่งนะ สีบีเบอร์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้เนาะ สีสวยมากนะคะ สีบีเบอร์ และมาถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะที่โบเลือกมานะ จะเป็นสี Careless ค่ะ ลักษณะจากตัวแท่งก็จะเป็นสีประมาณนี้เนอะออกชมพูชมพูค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนี้ สีน่ารักจริงๆ สี Careless เนี่ยนะคะ เพราะว่าสีมันเป็นชมพูที่ไม่หวานจนเกินไปนะเพื่อนๆ สีโอเคนะคะ ลักษณะแบบนี้เนอะสวยสวย ก็ถ้าถามโบนะคะ ให้เทียบตอนนี้บนหลังมือเลยเนอะคือเนื้อ matte เนี่ยจะเป็น matte ที่ matte เรียบไปเลยนะคะ ส่วนเนื้อซาตินเนี่ย ก็เกือบจะเป็นเนื้อ matte นะคะเพื่อนๆ แต่ยังคงมีความนุ่มอยู่นะคะ คือมันไม่เป็นสีด้านนะคะ มันยังคงมีความเงาอยู่นิดนึงนะถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ที่มันเงาเพราะว่ามันเพิ่งทา มันยังไม่เซ็ตนะคะ ให้สังเกตที่2สีนี้ของเนื้อ matte เลยว่ามันเรียบด้านไปเลยนะคะ มาดูถึงสีที่โบจะแจกเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แท่งคือ 2 รางวัลนะคะเพื่อนๆ สีนี้เป็นสีที่โบเปิดถุงช็อปครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็เคยทำรีวิวสวอตไปแล้วเนอะว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวโบจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนอะที่โบรีวิวสวอตไว้ให้นะคะ ถึงตัว COLOURPOP ULTRA Matte สีนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปคลิกดูที่กล่อง description box ด้านล่างได้เลยเนอะสวยจริงๆ ชื่อว่า Bad Habit ค่ะ ลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้ของสีเนาะ ตัวเนี้ยโบไม่สวอตให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ อยากให้เพื่อนๆได้ของใหม่ไปใช้นะคะ เป็นสีม่วงที่เป็นม่วงพลัมนะคะ เป็นสีที่สวยแซ่บจริงๆ คือมันเปรี้ยวมาก กติกาก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ให้เพื่อนๆนะกด subscribe ในช่อง channel ของโบนะคะ กดถูกใจเพจ Facebook เนอะแล้วก็กดแชร์โพสต์วิดีโอของโบนะคะใน Facebook เนอะเดี๋ยวโบจะลงโพสต์เนี้ยลงไปนะคะ อย่าลืมช่วยกันแชร์นะคะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเนอะ <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนๆเม้นว่าสงกรานต์ในปีนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็เข้ามาเม้นเมาส์มอยกันธรรมดาเหมือนเรามาคุยเราเป็นเพื่อนกันแล้วเรามาบอกกันว่าเฮ้ยเนี่ยฉันไปที่นี่นะทำไมฉันถึงอยากไปประมาณนี้นะคะเราจะมาประกาศผลรางวัลสำหรับผู้โชคดี2ท่านนะคะ คนละ1รางวัลเนี่ยนะ ในวันจันทร์ที่ 18 คือรอให้เพื่อนๆไปเที่ยวสงกรานต์กลับมากันให้ครบก่อนนะคะเราค่อยประกาศพร้อมกันดีกว่าเนาะก็มาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆคือสีมันสวยแซ่บจริง ๆ ค่ะ เลิศมาก ยั่วๆโอเค ก็หมดไปแล้วนะคะกับการเปิดถุงเมคอัพ เปิดถุงสกินแคร์เนอะในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะจุใจกันกับสิ่งของที่โบเอามาพูดเอามาแชร์ให้ฟังกันนะคะ จริงๆแล้วในคลิปนี้มันจะต้องมีทั้งสกินแคร์เมคอัพอีกเยอะมากอีกหลายชิ้นเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะทางแบรนด์ส่งมาหรือทางพี่ๆคนดูของโบส่งมาให้โบนะคะ เยอะมากจริงๆ แล้วมันเป็นของที่น่าสนใจนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้กันเนอะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะดูนะคะ ก็เม้นบอกโบได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะมาเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคือของแต่ละชิ้นเด็ดๆทั้งนั้นเลยรับรองนะคะ โอเคค่ะ ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย